สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารปฏิบัติการวิจัย บริเวณตำหนักพิมานมาศจังหวัดชลบุรี ทรงบรรยายในรายวิชาเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง อองโคจีเนซิส พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ สำหรับหัวข้อที่ 1 และ 2 ที่ทรงบรรยายในวันนี้ เป็นเรื่องกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ซึ่งประกอบด้วยหลายขั้นตอนได้แก่ ขั้นเริ่มต้น ขั้นก่อตัว และขั้นกระจายตัว ทรงกล่าวถึงรายละเอียดเกี่ยวกับกลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมีในขั้นเริ่มต้น ซึ่งแยกออกเป็น 2 รูปแบบคือ รูปแบบที่ 1 กลไกที่มีการทำลายหรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรงทำให้เกิดการกลายพันธุ์และกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ โดยทรงยกตัวอย่างสารก่อมะเร็งที่ทำลาย DNA โดยตรงได้แก่ สารอะฟลาท็อกซิน สารพิษจากเชื้อรา พบได้ในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆ และสารไนโตรซามีน พบในอาหาร เช่น ปลาร้ากะปิ รูปแบบที่ 2 กลไกที่ไม่ได้มีการทำลาย DNA โดยตรง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Epigenetic Mechanism กลไกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงออกของยีนส์ ซึ่งถ้าผิดปกติจะนำไปสู่การเกิดมะเร็ง เมื่อเซลล์เริ่มเกิดการกลายพันธุ์แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นก่อตัว โดยเซลล์ที่กลายพันธุ์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากมายและเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติมากขึ้น โดยเซลล์ที่เจริญรวดเร็วและผิดปกติมากจะคงอยู่และขยายจำนวนโดยเข้าสู่ขั้นกระจายตัวซึ่งมีการกลายพันธุ์และการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นเซลล์ส่วนใหญ่ในก้อนมะเร็งนั้น โดยในช่วงแรกจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดมะเร็งซึ่งหากตรวจพบในระยะแรกก็จะมีโอกาสที่รักษาให้หายได้แต่หากปล่อยไว้เซลล์มะเร็งจะเริ่มลุกล้ำไปยังบริเวณใกล้เคียงและกระจายต่อโดยผ่านระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลืองไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะอื่นๆที่อยู่ห่างออกไปจึงทำให้แพร่กระจายไปหลายระบบในร่างกายซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต ในช่วงท้ายทรงบรรยายเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานด้านชีววิทยาของเซลล์มะเร็งที่มีลักษณะสำคัญได้แก่ มีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งสามารถคงอยู่ถาวรโดยไม่ตายมีการเปลี่ยนแปลงในโปรตีนเช่นตัวที่ทำให้การก่อตัวของเซลล์เปลี่ยนไปและการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน โดยทรงยกตัวอย่างประกอบตลอดการบรรยายทำให้นักศึกษาแพทย์เข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้ง่ายขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเลื่อนอิสริยฐานันดรและสมณศักดิ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระพรหมวชิระเวทีตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานราชทินนามพระธรรมทัตมุนีเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระเวทีศรีสังคโสพลวิมลศรีลาจารย์สุวิธานปริยัติดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดปทุมวนารามมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูป พระพรหมวชิระเวทีมีนามเดิมว่าอมรมลาวันเกิดเมื่อปี 2483 ที่จังหวัดยโสธรบรรพชาเมื่ออายุ 13 ปีที่วัดทุ่งสวนตาลและศึกษาหาความรู้สามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกและลาสิกขาไปบรรพชาใหม่ที่วัดปทุมวนารามจากนั้นได้อุปสมบทโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชจวนอุตถายีวัดมกุฏกษัตริยารามเป็นพระอุปัชฌาย์ มุ่งศึกษาพระปริยัติธรรมจนสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยพาราณสีฮินดูประเทศอินเดีย ปัจจุบันอายุ 82 ปีพรรษา 61 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานคร กรรมการมหาเถรสมาคม และที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต และที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี เชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ถวายแด่พระพรหมวชิระสุธี ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานราชทินนาม พระธรรมบัณฑิตเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระสุธี ศีลาจาระวิมล โกศลวรกิจจานุกิจ พิพิธคุณาลังการ ธรรมทานธุราธร ยติคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 8 รูป พระพรหมวชิระสุธีนามเดิมว่าอภิพลบุญส่ง เกิดเมื่อปี 2480 ที่จังหวัดนครปฐม หลังจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้บรรพชาที่วัดบวรนิเวศวิหาร มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์และอุปสมบทเมื่อปี 2500 มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรม 5 ประโยค ต่อมาได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และได้รับแต่งตั้งเป็นเลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร และได้รับพระบัญชาให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก นับเป็นพระนักปกครองที่ใช้ความรู้ความสามารถดำเนินกิจกรรมเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชวินัยสุนทร ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ นามว่าพระเทพวชิระสุนทร สังวรศรีลาจารย์ สุวิธานศาสนกิจ ยติคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 5 รูป พระเทพวชิระสุนทรนามเดิมว่าธงชัยเกียรติการุณ เกิดเมื่อปี 2491 ที่จังหวัดนครสวรรค์ อุปสมบทเมื่อปี 2524 ณ วัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเป็นพระอุปัชฌาย์ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและเจ้าคณะแขวงปทุมวัน ที่ผ่านมาได้สนองงานในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร พัฒนาวัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรี วัดสันติคีรีญาณสังวราราม จังหวัดเชียงราย และสร้างวัดทีปธรรมาราม นครโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ รวมทั้งเป็นพระธรรมทูตณวัดธรรมาภิรมย์ประเทศฝรั่งเศสวัดนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาและเป็นกรรมการศาลโครงการบวรทำกิจกรรมส่งเสริมชาวบ้านและชุมชนในเขตห้วยขวาง
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานใบพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทย วันนี้เวลา 16 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามในการประทานใบพระบัญชาแต่งตั้งพระคณานำธรรมเมธาจารย์ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทย พระคณานำธรรมเมธาจารย์มีนามเดิมว่านรงค์ติ่นเรียนเกิดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2471 ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี โดยปี 2488 ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่โรงเจหะอี่ตัวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ต่อมาปี 2491 ได้อุปสมบทเป็นภิกษุที่วัดถาวรวรารามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีได้รับฉายาว่าติ่นเรียนในปี 2562 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะเทียบชั้นเทพมีราชทินานามว่าพระคณานำธรรมเมธาจารย์ปัจจุบันอายุ 93 ปีพรรษา 74 เป็นเจ้าอาวาสวัดสมณานามบริหารหรือวัดยวนสะพานขาวเขตดุสิต
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์รวม 4 แห่งเพื่อสนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสานต่อพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยการหาแนวทางพัฒนาโรงเรียนเพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองซึ่งที่โรงเรียนบ้านดอนขุนห้วยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 185 คน มีนักเรียนทุนกองทุนการศึกษาพระราชทาน 2 รุ่นกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีและประกาศนียบัตรวิชาชีพส่วนปัญหาที่พบอาทิบ้านพักครูอาคารดนตรีไทยสากลและอุปกรณ์การเรียนการสอน ที่โรงเรียนบ้านหนองเขื่อนอำเภอชะอำเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 88 คน มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมอาทิผู้บริหารและคณะครูนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมมาจัดทำค่ายเยาวชนคุณธรรมจริยธรรมในแนวคิดเด็กคิดเด็กทำเด็กนำเสนอจนได้คุณธรรมอัตลักษณ์ของผู้บริหารครูและนักเรียนคือความรับผิดชอบเป็นเลิศเกิดวินัยใส่ใจมารยาท ที่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 325 คน มีการบริหารจัดการด้วยรูปแบบการขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษาแบบบูรณาการ เน้นการบริหารจัดการเชิงระบบ เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนประกอบด้วย ซื่อสัตย์สุจริต มีหัวใจจิตอาสา รักษาวินัย อยู่อย่างพอเพียงโรงเรียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน นอกจากนี้ยังได้ไปติดตามการดำเนินงานที่โรงเรียนอานันท์อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วย
มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำรินอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายพลเอกกัมปนาทรุดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง
สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการปลูกและบริหารจัดการป่าอย่างไพศาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมโดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้น
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม โดยแบ่งการดำเนินการเป็น 3ระยะ 1
มีการมอบประกาศนียบัตรและต้นไม้แก่ผู้แทนเกษตรกรเพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ศูนย์ส่งเสริมและฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศเพิ่มศักยภาพการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ กิจกรรมครั้งนี้สอดรับกับนโยบายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนและเป้าหมายการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอยของมูลนิธิโครงการหลวงโดยให้เกษตรกรปลูกต้นไม้ไว้ใช้สอยในครัวเรือนส่งเสริมการปลูกป่าในแบบวนเกษตรเพื่อสร้างรายได้และเป็นการสร้างพื้นที่กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับประเทศ มีเป้าหมายใน 4 พื้นที่ได้แก่ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยโป่งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำขุ่นและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำรินจังหวัดเชียงราย ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ประชุมติดตามการดำเนินงานที่ส่งเสริมการปลูกผักไม้ผลไม้ดอกเฟิร์นและพืชเมืองหนาวแก่เกษตรกรทดแทนการทำไร่เลื่อนลอยดำเนินการในพื้นที่ 4 หมู่บ้าน 5 หย่อมบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขารวม 1,234 ครัวเรือนมีผลผลิตหลักอาทิเฟิร์นหนังเฟิร์นเขากวางอะโวคาโดไม้ดอกชนิดต่างๆ พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมนิทรรศการการจัดการขยะของนักเรียนโรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยา นิทรรศการแสดงวิถีธรรมเนียมประเพณีของชนเผ่าลาหูแซแล เยาวชนบ้านห้วยม่วงรวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์กัญชง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ